สักการะท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านนนคอด้วยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับสายมูเตลูตามมาทางนี้เลยนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปยังวัดจุฬามณีซึ่งเป็นวัดที่เป็นที่เลื่องลือกันในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมากนะครับและก็มีผู้คนนะครับหลั่งไหลกันเข้าไปกราบไหว้สักการะกันอย่างล้นหลามนะครับในช่วงนี้นะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับทำให้ผู้คนจึงพากันไปกราบไหว้ที่วัดแห่งนี้ครับมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะขอเล่ารายละเอียดนะครับตามมาเลยนะครับว่าในวัดจุฬามณีนี้นะครับมี สิ่งที่คนไปกราบไหว้นะครับผมส่วนมากก็เดินทางไปไม่ยากนะครับ ซึ่งก็ใช้ จี พี เอส ในการเดินทางนะครับสำหรับวัดจุฬามณีนะครับผม สำหรับการเดินทางนะครับก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการจอดรถนะครับที่จอดรถฟรีนะครับพื้นที่นะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็มีผู้คนที่ไปเยอะแยะมากมายนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ ที่จอดรถตรงบริเวณหน้าวัดนะครับก็จะเป็นดินแดงนิดนึงนะครับแต่ว่าฝุ่นก็จะมี เยอะเพราะว่าคนไปนะครับคนไปกราบไหว้เยอะนะครับบางทีฝนตกลงมานะครับแต่ก็อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในนะครับที่เราเข้าไปกราบไหว้นะครับมีทั้งหมดห้า ห้าจุดด้วยกันนะครับห้าจุดใหญ่ๆนะครับผมก็คือหนึ่ง องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ปางนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าสุดบริเวณทางเข้าวัดนะครับแล้วก็สองนะครับพระประธานในพระวิหาร อยู่เยื้องกับพระอุโบสถนะครับจตุรมุข สามองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่บริเวณด้านหลังนะครับสี่ พระประธานในอุโบสถจตุรมุขนะครับจะอยู่ทางเดินไป ด้าน ด้านหน้าหลังจากที่เราเข้าไปในศาลาหลวงพ่อเนืองนะครับ โกวิโกวิโทนะครับแล้วก็สี่ก็คือสรีระสังขารของหลวงพ่อเนืองนะครับโกวิโท อยู่ถัดจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ใหญ่ไปทางขวามือนะครับ ไฮไลท์นะครับการมาที่วัดแห่งนี้ก็คือการไปกราบไหว้นะครับสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งก็มีประสบการณ์ มากมายนะครับผู้ที่เข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับเกิดประสบการณ์เกิดประสบความสำเร็จนะครับ มีความเชื่อกันว่านะครับท่านจะช่วยอำนวยพรนะครับผู้ที่เข้าไป กราบไหว้ขอพรนะครับซึ่งท่านก็จะ ดลบันดาลให้เรามนุษย์นะครับให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับของคนที่ไปกราบไหว้นะครับ โดยเฉพาะนะครับเรื่อง ของโชคลาภนะครับความร่ำรวยเงินทองนะครับมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แก้ปีชง เสริมปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นและมองเห็นป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆไม่กล้าเข้ามากล้ำกลายทำอันตรายใดๆนะครับการค้าขายทำธุรกิจนะครับรูปปั้นนะครับของท้าวเวสสุวรรณมีทั้งหมดด้วยกันสี่ปางนะครับผมท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนะครับผมก็จะมีสี่ปางด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นนะครับก็คือ ปางพรหมสูติเทพนะครับปางนี้นะครับจะเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ชั้นพรหม รูปกายองค์ท่านจะเป็นสีทองและสวมใส่ภูษาสีทองเช่นกัน อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทอง แล้วก็ปางเทพบุตรนะครับสูติเทพนะครับปางนี้ จะเป็นเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รูปกายองค์ท่านจะสีทองสวมใส่ภูษาสีแดง อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอในเรื่องความรักคู่ครองความปรารถนาต่างๆแล้วก็ปางจตุรมุขมหาราชนะครับผม เป็นปางที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นยักษ์ร่างใหญ่ดูน่ายำเกรงซึ่งปางนี้นะครับ รูปกายองค์ท่านจะมีสีเขียวออกดำ สวมใส่ภูษาสีเขียวอำนวยชัยให้พรผู้ที่มาขอ ในเรื่องการปกป้องคุ้มครองให้ชีวิตมีความปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีและสิ่งชั่วร้ายต่างๆปางมนุษย์นะครับปางนี้อำนวยชัยให้พรผู้ที่มาขอในเรื่องการดำเนินชีวิตที่ราบรื่นทำสิ่งใดก็ไม่มีอุปสรรค จะขอกล่าวนะครับวิธีการสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นแนวทางในการขอพรจากท่านนะครับซึ่งพระโจมนกก็จะขอนำเรียนเชิญนะครับต่อไปนี้นะครับนำเรียนเรื่องของ การบูชาท่านนะครับก็คือนะครับ ให้จุดธูปเก้าดอกและกุดากุหลาบแดงนะครับเก้าดอก และประทัดนะครับซึ่งที่วัดก็มีจำหน่ายและก็เตรียมไว้ ให้ผู้ที่ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็จุดธูปและกล่าวคาถาบูชาว่าแล้วก็ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับก็คือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ และเราก็กล่าวคาถานะครับเป็นการบูชาท้าวเวสสุวรรณว่านะครับ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะครับผม ซึ่งเป็นคาถา กล่าวบูชาท้าวเวสสุวรรณการออกเสียงนะครับต้องออกเสียงให้เต็มอักขระเต็มเสียงนะครับ เพื่อ เป็นการ ขอพรต่อท่านนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณท่านชอบความ เข้มขลังความ ดึงดุดันนะครับ จริงจังนะครับ การบูชาท่านก็กล่าวคำแบบ ให้มีเสียงอักขระชัดเจนเสียงดังฟังชัดนะครับ และจากนั้นก็ขอพรนะครับ ให้สมดังปรารถนานะครับ ในการที่เราจะขอพรจากท่านว่าเราต้องการให้ท่านประทานพรในเรื่องใดบ้างนะครับ ซึ่ง ที่วัดจุฬามณีนะครับ อยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ เปิดจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เปิดก็เจ็ดโมงเช้านะครับ ถึงห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เปิดจาก เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็นนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ก็มีการประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนะครับ มี อยู่สองจุดนะครับ ก็สามารถกราบสักการะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ทางวัดก็เพิ่งได้เปิดให้ทางผู้คนเข้าไปกราบไหว้ขอพรในวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ โดยเฉพาะนะครับก็ได้ยินข่าวเรื่อยๆบ่อยๆในทางหนังสือพิมพ์เนาะทางโลกออนไลน์นะครับ ว่าผู้ที่เข้าไป กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนะครับได้สมใจปรารถนานะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ก็ได้ยินข่าวเรื่อยๆนะครับตามหนังสือพิมพ์ที่ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ บางคนก็ มีโชคมีลาภนะครับ ขอพรจากท่านสมปรารถนาในเรื่องของ สิ่งที่ไปบนบานศาลกล่าวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนะครับ พระอาจารย์ อิฐนะครับ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ บูชามาติดตัวได้ บางคนอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไป ที่วัดท่านนะครับ ก็สามารถที่จะนำเหรียญหรือวัตถุมงคลนะครับ ที่พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ วันนี้นะครับ ช่องพระเจโจบันคอก็มาแนะนำนะครับ ที่ไปกราบไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่ง ปีนี้นะครับ ปีหกห้านี้ครับ ก็เป็นปีที่คนนิยม บูชาแล้วกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันอย่างมากมายนะครับ และก็ที่ยังเกิดประสบการณ์มากนะครับ ก่อนจบนะครับก็ขอบารมีท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะครับ สิ่งที่ถูกต้องตามคำนองของธรรมขอให้จงสำเร็จสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ